หากพูดถึงรายการทำอาหารในประเทศไทยที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรายการ Hell's Kitchen Thailand นะครับ รายการ Hell's Kitchen เนี่ยเป็นรายการทำอาหารที่เป็นการเปิดครัวจริงๆครับ เหมือนกับการเปิดร้านอาหารเลย และจุดประสงค์ของรายการนี้คือหาผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับ เพื่อไปเป็นหัวหน้าเชฟในภัตตาคารอาหารจริงๆครับ โดยทางบริษัท Heliconia S Group เนี่ยได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์มาจากรายการ Hell's Kitchen จากทางต้นขั้วนะครับที่มีบริษัท ไอ ที วี Studio ของสหราชอาณาจักรเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันถึงความแตกต่างในการดำเนินรายการระหว่าง Hell's Kitchen Thailand กับทาง Hell's Kitchen ของทาง Original ครับว่ามีความแตกต่างกันในจุดไหนบ้างครับ ซึ่งผมสรุปมาได้ ห้า ข้อนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ข้อที่ หนึ่ง เชฟผู้ดำเนินรายการของทาง Original เนี่ยจะมี Head Chef เพียงคนเดียวนะครับ นั่นก็คือกอร์ดอนแรมซี่ครับ โดยกอร์ดอนเนี่ยดำเนินรายการเองครับ คุมครัวเองทุกซีซั่นทุก episode ครับ มาดูทางฝั่ง Head Chef ของไทยกันบ้างครับ มีถึง สี่ เชฟครับ หนึ่ง เชฟวิลแมน สอง เชฟออฟ สาม เชฟป้อมนะครับ และ สี่ เชฟเอียน จุดเด่นของไทยเราคือ Head Chef เนี่ยสามารถคุมครัวและกำหนดอาหารได้ทั้ง สี่ สไตล์เลยนะครับ โดย Head Chef แต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างเชฟวิลแมนเนี่ยก็จะเป็นอาหารตะวันตกแบบดั้งเดิม เชฟป้อมจะเป็นอาหารไทยร่วมสมัย เชฟเอียนจะเป็นอาหารตะวันตกแบบโมเดิร์น และเชฟออฟเนี่ยจะเป็นอาหารสไตล์ Asian แบบผสมผสานครับ ด้วยความที่สามารถทำได้ถึง สี่ สไตล์เนี่ยแทนที่จะเป็นสไตล์เดียวจากเชฟหนึ่งคนแบบของกอร์ดอนแรมซี่เนี่ยที่เมนูบางครั้งมันก็ดูจะซ้ำๆเดิมๆนะครับ การที่ฝั่งไทยของเราทำออกมาได้ถึง สี่ สไตล์เนี่ยผมว่ามันทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ และเมนูอาหารมันก็ดูไม่น่าเบื่อครับในจุดนี้ ข้อที่ สอง acting ของกรรมการเนื่องจากรายการทำอาหารของไทยเนี่ยจะมีเชฟระดับหัวแถวอยู่ไม่กี่คนครับที่เป็นผู้ดำเนินรายการทำให้เรามักจะเห็นหน้าเชฟคนเดิมเนี่ยซ้ำๆจากรายการอื่นๆเนี่ยอยู่เป็นประจำครับและประเด็นก็คือแต่ละรายการเนี่ยคอนเซปต์ก็ไม่เหมือนกันอีกครับส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะติดภาพเชฟเอียนที่ดูขี้เล่นนะครับดูตลกมากกว่านี้ในรายการอื่นๆนะครับเชฟป้อมก็เหมือนกันครับก็อาจจะมีดุบ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยเชฟป้อมก็จะให้คำแนะนำที่ดีเลยครับแต่พอมาอยู่ในรายการ Hell's Kitchen เนี่ยทุกอย่างมันกลายเป็นว่าต้องดูรุนแรงต้องตะโกนต้องเขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูแปลกๆตานิดหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะติดภาพจำมาจากรายการ MasterChefThailand นะครับมาหลายซีซั่นเลยครับหลายๆคนในโลกโซเชียลเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันว่ามันจะดูฝืนๆไปหน่อยนึงหรือเปล่านะครับสำหรับ acting ของกรรมการของไทยเราเนี่ยครับแต่ถ้ากลับไปดูทางฝั่งของกอร์ดอนแรมซี่บ้างเนี่ยเราจะเห็นว่ากอร์ดอนเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะเห็นเขาจากรายการไหนเนี่ยสไตล์การนำเสนอการดูด่าการเสียดสีกดดันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วครับซึ่งจากการแสดงที่เขาทำเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ดูแปลกตาเลยครับเพราะมันเป็นสไตล์ของเขาจริงๆครับ ข้อที่สามครับบทลงโทษ เอาตรงๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการลงโทษแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับในรายการที่ไทยทำเนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้ก็เหมือนมีคนไปถามเชฟมารวยนะครับเกี่ยวกับการลงโทษในเพจ Facebook นะครับซึ่งในเพจเชฟรวยเคลียร์เนี่ยก็บอกว่าลงโทษจริงจ้าให้ลุกหมอบเป็นสิบรอบโดนสั่งวิ่งกลางแดดจนนาฬิกาเตือนว่าหัวใจขึ้นโซนห้าวิดพื้นจริงวิ่งจริงผลลัพธ์ก็คือวันรุ่งขึ้นกล้ามเนื้ออักเสบเอ็นอักเสบจนทนไม่ไหวต้องไปโรงพยาบาลรองเท้าเบอร์เกนคู่ละ แปดพัน พังพื้นแตกหนักรองเท้าแหกหมดจ้า คือถ้าเราไปเทียบกับทางฝั่ง Original เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ทีมที่แพ้ไปเตรียมพวกวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในการเปิดครัวครั้งต่อไปครับ ตรงนี้นี่ทุกคนคิดเห็นอย่างไรในการลงโทษของไทยเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
ลุกนั่งทำไม
ข้อที่ สี่ การทดสอบผู้เข้าแข่งขัน ของทางฝั่ง Original เนี่ยในระหว่างที่แข่งขันแบบเปิดครัวอยู่เนี่ยบางครั้งจะมีการทดสอบผู้เข้าแข่งขัน โดยให้ลองมาเป็นคนจัดการออเดอร์ คอยสั่งอาหารที่ได้รับออเดอร์มา แล้วแจกจ่ายงานไปตาม station ต่างๆในครัวครับ เหมือนกับการมาทำหน้าที่ในตำแหน่งของ head chef แทน ซึ่งในบางครั้งเนี่ยทางเชฟผู้ช่วยเขาจะแอบวางยาครับ เช่นการใช้วัตถุดิบที่ไม่ถูกต้องตามเมนู หรือการทำอาหารออกมาให้ดูไม่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการทดสอบผู้เข้าแข่งขันว่าการมาทำหน้าที่เป็น head chef เนี่ยจะทำได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ซึ่งของทางฝั่งไทยเราเนี่ยยังไม่เห็นการทดสอบแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องรอดูใน episode ที่ลึกๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับ ข้อที่ ห้า การไล่ออกกลางรายการ การไล่ออกกลางรายการเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆครับกับทาง Original ซึ่งจะอยู่ในช่วงการแข่งขันแบบเปิดครัวนะครับ โดยเชฟหลายๆคนที่ทำพลาดบ่อยๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยโดนกอร์ดอนแรมซี่เนี่ยไล่ออกไปจากครัวกลางรายการเลยครับ ส่วนในทางฝั่งไทยของเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครโดนไล่ออกกลางรายการแบบทางของ Original ครับนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใน อี พี ลึกๆเนี่ยจะมีคนที่โดนไล่ออกกลางรายการระหว่างทำครัวอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูครับ นี่ก็เป็น ห้า สิ่งที่แตกต่างกันครับระหว่าง Hell's Kitchen Thailand กับทาง Hell's Kitchen ของทาง Original นะครับซึ่งทุกคนคิดเห็นอย่างไรในความแตกต่างนี้กันบ้างครับ หรือใครมองเห็นความแตกต่างอื่นๆอีกเนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ